สวัสดีครับ เราเข้าสู่บทเรียนที่ 5 กันแล้วนะครับ ซึ่งบทเรียนนี้นะครับจะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ พี่ๆลองตามไปดูกันได้เลยครับ บทเรียนที่ 5 นี้ก็คือ 7 เทคนิค FOMO ปิดการขายได้เพียงแค่เห็นข้อความนะครับผม ซึ่งพี่ๆหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า FOMO คืออะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังครับว่า FOMO นั้นคืออะไรครับ FOMO นะครับย่อมาจาก Fear of Missing Out นั่นเองครับ Fear of Missing Out นะครับ คือความรู้สึกของคนนะครับ ที่กลัวว่าจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองครับ จะเป็นจิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการลงทะเบียน หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ ที่ผู้ขายอยากให้ผู้ซื้อนั้นทำครับ เพราะว่าผู้ซื้อนั้นจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากพลาดบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองครับ FOMO จะมีแบบไหนบ้างไปดูกันครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ Miss Deal นั่นเองครับ ก็คือการระบุให้เขาทราบว่าเขาได้พลาดสิ่งนั้นไปแล้วนั่นเองครับ FOMO รูปแบบนี้นะครับ จะทำให้ลูกค้าของพี่ๆนะครับ รู้สึกว่าเขาได้พลาดบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะครับ เขาได้ทำการตัดสินใจช้าหรือลังเลในการซื้อสินค้าของพี่ๆทุกคนครับ การใช้ FOMO ในรูปแบบนี้นะครับ จะทำให้ลูกค้าของพี่ๆทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าครั้งหน้าต้องไม่พลาดอีกต่อไป มีตัวอย่างการใช้งานแบบไหนบ้าง ลองไปดูครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างจากร้านทำศัลยกรรมนะครับ คิวเสริมจมูกเดือนนี้เต็มแล้ว ใครสนใจจองคิวของเดือนหน้าได้เลย แล้วก็ตามด้วย call to action นะครับ เราลองมาดูองค์ประกอบของข้อความนี้กันครับ องค์ประกอบของข้อความนี้คิวเสริมจมูกเต็มแล้ว คิวเสริมจมูกเดือนนี้เต็มแล้ว ใครสนใจจองคิวเดือนหน้า แล้วก็ทำยังไงต่อก็แจ้งลูกค้าได้เลยครับ ซึ่งองค์ประกอบนี้ครับในขีดสีแดงนะครับ จะเป็นข้อความ FOMO ที่บอกลูกค้าว่าคุณได้พลาดไปแล้วนะครับ ในส่วนของสีฟ้านะครับ คือเป็นการบอกว่าถ้าคุณไม่อยากพลาดสิ่งดีๆแบบนี้ไปอ่ะคุณต้องทำยังไงครับ ในส่วนสุดท้ายก็คือ call to action ตรงนี้สำคัญขาดไม่ได้ครับ เราไปดูตัวอย่างที่2นะครับ อันนี้สำหรับธุรกิจขายคอร์สออนไลน์ครับ อย่างในตัวอย่างข้อความนะครับ บอกว่าคอร์สยิง ad รอบนี้เต็มแล้วนะครับ ใครสนใจจองรอบหน้าได้ที่ แล้วก็ call to action นะครับ เราลองมาดูองค์ประกอบของข้อความนี้กันครับ คอร์สยิง ad รอบวันที่ 15 เดือน 5 เต็มแล้ว นี่คือการบอกเขาว่าคุณไม่ทันแล้วนะในรอบนี้ และข้อความต่อไปก็คือ ใครพลาดรอบนี้ รอบหน้ายังมี สนใจสำรองที่นั่งก็คือช่องทางที่ไม่ให้ลูกค้าพลาดในรอบถัดไปนั่นเองครับ ตัวอย่างในแบบที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นสำหรับธุรกิจร้านอาหารนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ ให้พี่ๆได้เห็นและนำไปปรับใช้ได้ครับ ตัวอย่างร้านอาหารอันนี้นะครับ ออเดอร์ปูไข่ดอง 100 กล่องเต็มแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจสั่งในรอบวันที่เท่าไหร่หรือเราผลิตเสร็จเมื่อไหร่เราก็แจ้งลูกค้าไว้ได้เลยครับ มาดูองค์ประกอบกันครับ ออเดอร์ปูไข่ดอง 100 กล่องเต็มแล้วนะครับ ซึ่งแปลว่าลูกค้าที่สนใจตอนเนี้ยคือไม่ทันแล้วนะทำให้เขารู้สึกว่าถ้ารอบหน้ามีมาอีก เขาจะสั่งจองเพิ่ม หรือสามารถ pre-order ได้ ก็ทำให้เขา pre-order กับเราได้ครับ ในส่วนตัวอย่างข้อความนี้นะครับ จะมีส่วนพิเศษเพิ่มเติมมาก็คือว่า ใครสนใจรอบหน้าเริ่มส่งวันที่ และจำกัดจำนวนเพิ่มอีกแค่ 100 กล่องเท่านั้น แปลว่าของจะหมดไวขึ้นกว่าเดิมครับทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นไปอีกครับผม ตัวอย่างแบบที่ 4 นะครับ หนังสือเทคนิคยิง ad Facebook รอบนี้หมดแล้วนะครับ ทางร้านสั่งพิมพ์เพิ่มให้เพียงจำนวน 500 เล่มเท่านั้น แต่หนังสือยิง ad ขั้นพื้นฐานยังมีพร้อมจำหน่าย สนใจแล้วก็แจ้ง call to action ได้เลยครับ เราลองดูองค์ประกอบของข้อความนี้นะครับ หนังสือยิง ad Facebook รอบนี้หมดแล้วนะฮะสำหรับคนที่พลาดซื้อไม่ทันจะรู้สึกเสียดายและถ้าอยากได้มาครอบครองจะทำให้เขามีโอกาสอยากซื้อในรอบหน้ามากขึ้นครับ แล้วมาดูที่ข้อความต่อมาครับ ข้อความต่อมาบอกว่า ตอนนี้ทางร้านกำลังเร่งพิมพ์เพิ่มให้จำนวนแค่ 500 เล่มเท่านั้นนะฮะก็คือสามารถสั่งจองหรือ pre-order ล่วงหน้ามาก่อนได้เลยนะครับ และมีข้อความอีกส่วนหนึ่งตรงนี้เป็นข้อความที่น่าสนใจนะครับ แต่หนังสือยิง ad ขั้นพื้นฐาน ยังมีพร้อมจำหน่ายแต่เหลือน้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นการเซลล์ในเซลล์อีกทีนึงนะครับ ขาย product หนึ่งแต่พ่วงอีก product หนึ่งซึ่งเทคนิคนี้พี่ๆสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของพี่ๆได้เลยครับ เทคนิคนี้นะครับยังเหมาะกับพี่ๆที่มีตัว product มากกว่า 1 ตัวครับสำหรับพี่ๆที่มี product 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวเราสามารถนำมาแทรกในการ broadcast ครั้งเดียวได้ครับผม ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ในข้อความบอกว่าเมล็ดกาแฟบราซิลรอบนี้หมดแล้วนะครับ ใครสนใจรอบหน้าเข้าประมาณต้นเดือน ติดตามที่หน้าเพจได้เลย ในส่วนของเม็ดกาแฟจากที่อื่นยังมีพร้อมจำหน่ายครับ สนใจแล้วก็ใส่ call to action ลงไปนะครับ เรามาดูองค์ประกอบของตัวอย่างนี้กันครับ เหมือนเดิมครับทำให้ลูกค้าที่กำลังสนใจแต่ไม่ตัดสินใจซื้อรู้สึกเสียดายครับ และเขาจะไม่พลาดโอกาสในครั้งต่อไปครับ และในส่วนของข้อความนี้ครับก็ยังมีเสริมการขาย product อื่นด้วยก็คือในส่วนของเม็ดกาแฟจากที่อื่น เรายังมีพร้อมจำหน่ายนะครับ อย่างที่บอกไปเทคนิคนี้ถ้ามี product ที่มากกว่า 1 ตัวนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับ ในการพ่วงสินค้าพ่วงตัว product ลงไปในข้อความหนึ่งข้อความทำให้ลูกค้าที่สนใจอาจจะเห็นว่าเรามี product ที่หลากหลาย มีโอกาสที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อครั้งหนึ่งถึง2 product ได้ครับ จบไปแล้วนะครับ FOMO แบบแรก missing deal คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้พลาดบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนั่นเองครับ การใช้เทคนิคนี้นะครับจะทำให้ลูกค้าเกิดความเสียดายครับ และจะเป็นลูกค้าเราในครั้งถัดไปนะครับ พี่ๆสามารถนำเทคนิคเหล่านี้นะครับไปปรับใช้กับการ broadcast ของพี่ๆได้เลยครับ